ตร ท่านต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน ท่านต้องมีโทรศัพท์มือถือเพื่อเตรียมที่จะติดแอปพลิเคชัน ท่านต้องเตรียมที่จะเผชิญกับการตรวจอุณหภูมิไปตลอดทาง อาจจะหลายด่านทุกจังหวัดที่ข้ามไป ท่านจะต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย มีเจลหรือแอลกอฮอล์ล้างมือเตรียมตัวไป ถ้าไม่มีเตรียมไปเขาก็อาจจะเตรียมไว้ให้ท่าน และถ้าตรวจพบระหว่างทางว่าอุณหภูมิท่านสูงผิดปกติเสี่ยง เขาก็จะให้ท่านออกจากยานพาหนะนั้น แล้วส่งไปกักกันตัวหรือเก็บไว้ณสถานที่ปลอดภัยเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโรค นี่คือเรื่องปิดเมือง ปิดบ้านปิดแล้วยัง คำตอบก็คือยัง แต่กึ่งกึ่งปิดสำหรับคนสามประเภท ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยเป็นโรคบางชนิด เด็กอายุตั้งแต่ห้าขวบลงมา นอกจากนั้นก็ยังไปทำงานได้ตามปกติ ข้าราชการยังไปทำงานได้ตามปกติ คนที่เป็นลูกจ้างพนักงานห้างร้านบริษัทยังไปทำงานได้ตามปกติ ในข้อกำหนดนี้นอกจากจะพูดถึงเรื่องห้ามเข้าที่นั่นที่นี่ ไม่ควรเข้าที่นั่นที่นี่ มันมีการเขียนไว้ข้อหนึ่งว่า สถานที่หรือกิจการต่อไปนี้ รัฐมีนโยบายสนับสนุนให้เปิด คือไม่ใช่ปิดไปซะหมดนะ มีสถานที่หรือกิจการบางแห่ง รัฐมีนโยบายสนับสนุนให้เปิด และอยากขอร้องว่าอย่าปิด มีอะไรบ้างอยู่ในข้อกำหนด เช่น และตรงนี้ก็เป็นการตอบคำถามที่มีคนโทรศัพท์เข้ามาที่ศูนย์โควิดหนึ่ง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 วันละเป็นพันคนว่าไอ้นั่นปิดไหมไอ้นี่เปิดไหมไอ้นั่นทำได้ไหมในข้อกำหนดเขียนไม่หมดแล้วครับ ยกตัวอย่างเช่น โรงงานยังเปิดทำการได้ตามปกติ ธนาคารเปิดครับ เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ที เอ็ม ยังเปิดครับ ร้านอาหารยังเปิดครับ แต่ขอให้ใช้วิธีซื้อไปบริโภคที่บ้าน ห้างสรรพสินค้าให้เปิดเฉพาะแผนกซุปเปอร์มาร์เก็ต แผนกอาหาร แผนกยา และแผนกสินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็แปลว่าไม่ใช่แผนกแฟชั่นแน่ หรือว่าการบริการขนส่งสินค้า เช่นจำเป็นต้องขนปลากระป๋องบะหมี่มาม่ายำยำไวๆไปส่งตามห้างเพื่อให้เต็มหิ้งหรือชั้นยังทำได้ตามปกติครับ การ ซื้อหาอาหารยังทำได้ตามปกติครับ ประชาชนยังสามารถไปซื้อหาอาหารได้ตามปกติ เพราะเรายังไม่ได้ปิดบ้าน และก็ยังขายได้ตามปกติแต่ห้ามกักตุนสินค้า กระทรวงพาณิชย์รับผิดชอบในเรื่องตรงนี้ ปลัดพาณิชย์เป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการดูแลคุณภาพปริมาณราคา เพราะฉะนั้นมันจะมีกิจการหลายอย่างที่ต้องเปิด ธุรกิจหลักทรัพย์ ธุรกิจสถาบันการเงิน หรือคนที่จะต้องไปแจ้งความตำรวจของหายถูกขโมย สถานที่ราชการต่างๆยังเปิดทำการตามปกติ อันนี้เป็นเรื่องที่กำหนดไว้ด้วยว่ารัฐมีนโยบายสนับสนุนให้เปิดโรงพยาบาลร้านขายยาคลินิก ธนาคารสถาบันการเงิน สถานที่ทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับหลักทรัพย์ หุ้น การขนส่งสินค้าโรงงานผลิต ธุรกิจ Delivery ออนไลน์ สั่ง ให้มาส่งที่บ้าน ยังทำได้ตามปกติทุกอย่างและสนับสนุนให้ทำด้วย คือแม้วันหนึ่งจะไปปิด อะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่ปิด คำถามมีว่าวันนี้เราประกาศเคอร์ฟิวหรือยัง เคอร์ฟิวนั้นก็คือการห้ามออกจากสถานที่ในเวลาอันกำหนดขณะนี้ยังไม่ได้ประกาศเคอร์ฟิว เคอร์ฟิวกับการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไม่ใช่เรื่องเดียวกัน เพียงแต่การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทำให้รัฐมีอำนาจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า